สวัสดีพี่น้อง วันนี้ตาชัยมารีวิวร้าน จิ้มจุ่มยักษ์ ถนนคุ้มเกล้า แถวบ้านตาชัยนี่แหละ คนเยอะมากพี่น้อง
ให้ใจซ้ำซ้ำ
นี่
ไอ้ค่อยๆห่าง น้องดีโต
ตาชัยมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้อง
แล้วมาบอก
มีปลาเยอะมากพี่น้อง ดูบรรยากาศ บรรยากาศข้างในนะ ข้างในละ ข้างใน เนี่ยพี่น้องก็จะมีเป็นซุ้มๆให้เรามานั่งเป็นซุ้มๆงี้ก็ได้นะ เนี่ยซุ้มใครซุ้มมันเนี่ย แยกเป็นส่วนตัวเลยมาสัก สิบคนเนี่ยได้เลยซุ้มนึงนี่ เนี่ย แล้วฝั่งนี้ก็นั่งกับพื้น โอ้โหจัดได้ สวยงามมากพี่น้องน่านั่งมาก อืม ขออนุญาตนะครับ ครับ ใกล้ๆบ้านตาชัยนี่แหละ ตาชัยก็มาครั้งแรกแต่ลูกเขามาหลายครั้งแล้วไง เนี่ยจิ้มจุ่มยักษ์ เนี่ยมาสิบคนนั่งเป็นส่วนตัวได้เลยพี่น้องตามซุ้มอ่ะ เนี่ยซุ้มใครซุ้มมันเลยไม่ไม่อยู่ติดกันนะห่างกันเลย เนี่ย คนเยอะมากพี่น้อง นี่ข้างในนะข้างในติดคลอง แต่หน้าร้านอยู่ทางนู้นทางที่ตาชัยเข้ามาน่ะติดถนนคุ้มเกล้าพี่น้อง เนี่ยไหมจิ้มจุ่มยักษ์ นี่เป็นเคาน์เตอร์ เหล้าเบียร์พี่น้อง นี่เครื่องบินบินอยู่บนหัวเลยพี่น้อง เครื่องบินบินไปสุวรรณภูมินะอยู่ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง มาใครมาได้พี่น้องปักหมุดมาจิ้มจุ่มยักษ์คุ้มเกล้าถนนคุ้มเกล้าลาดกระบังพี่น้องอืมบรรยากาศโอ้โหดีมากเย็นๆงี้ คนเต็มเลยพี่น้อง หมึกบดยักษ์พี่น้องอ่านึกถึงงานวัดเลย นี่
ได้ครับพี่
นึกถึงงานวัดเลยเดี๋ยวปลาหมึกเขาได้พี่น้องตัวใหญ่ๆหอมๆเลย นี่จะใช้เข้ามาทางในนะพี่น้อง ข้างใน เมื่อกี้อยู่กลางแจ้งนี่เข้ามาข้างในแล้วพี่น้อง คนแน่นเอียดเลย ขึ้นป้ายบริษัทครอบครัวยักษ์พี่น้อง เป็นเคาน์เตอร์จ่ายเงิน นี่เป็นห้องครัว อยู่แถวๆบ้านตาชัยนี่เลย นี่หลานตาชัยหนูหันมา รอระหว่างรออาหาร หลานลงมาเดินเล่นอืม
เอหนึ่งศูนย์เก้าอยู่ไหมคะ เอหนึ่งศูนย์เก้า
นี่บรรยากาศหน้าหน้าร้านครับพี่น้อง ติดถนนคุ้มเกล้า เมื่อกี้ตาชัยเข้ามาตรงนี้นะถนนคุ้มเกล้าพี่น้อง ที่จอดรถก็น่าจะได้ประมาณห้าร้อยคันพี่น้อง นี่ ในยามเย็นพี่น้อง ยามเย็น นี่หน้าร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้พี่น้อง จิ้มจุ่มยักษ์ จุดนี้ก็เป็นจุดรับบัตรคิวนะพี่น้อง จุดรับบัตรคิวก่อนเข้าไปรับประทานอาหารกัน มีเคาน์เตอร์รับบัตรคิว นี่ทางเข้าพี่น้อง เข้าห้องแอร์วันนี้ตาชัยนั่งห้องแอร์ ไปดูที่มีอะไรบ้าง ยังไม่มีอะไรมานี่ ลูกหลาน ของหลานมาก่อนเพื่อนเลยอะไรลูก กุ้งแช่น้ำปลา ของหลานมาก่อนเพื่อนเลย ข้าวผัดอะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดกุ้ง โชว์เลยกุ้งแช่น้ำปลา เผ็ดไหมลูก เผ็ดนิดๆกุ้งแช่น้ำปลาต้องเผ็ดนิดๆจะอร่อย
แม่ชิมจิ้มนะ
นี่สำหรับในห้องแอร์นะพี่น้อง ตาชัยนั่งห้องแอร์วันนี้ ห้องแอร์
อ่าตัวนี้ก็ได้
นี่มาแล้วพี่น้องของตาชัย จิ้มจุ่มยักษ์ นี่ต้มยำทะเลพี่น้อง
ป๊าหยุดเคี้ยวก่อน มีมีไฟแช็ก ดิ้ง
เกี๊ยวข้ามดิ้ง มีให้คนละดิ้งแถมฟรีจ้ะ นี่ดิ้งเลยหนึ่งแก้ว <laughs> หลานตาชัยกินดิ้งเลยวันนี้ นี่ปลาช่อนลุนปลาช่อนลุยสวน โอ้โห กับข้าวก็เยอะมากพี่น้องไม่ใช่มีแต่จิ้มจุ่มนะ กับข้าวก็มีหลายอย่างเป็นร้อยๆอย่าง หลานตาชัยก็จัดการกุ้งแช่น้ำปลาหมดไปเรียบร้อยแล้ว นี่ อืม อ่ะ อืม เป็นไง
จิ้มเด็ดมาก
อืม อ่ะ
อืม
อ่าชื่นใจนะพี่น้องนะ อืม
จิ้มจุ่มยักษ์นะครับ
จิ้มจุ่มยักษ์พี่น้อง
จิ้มน้ำจิ้ม อื
อืม
อ
อือหือ อืม จิ้มน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มแซ่บมาก
อือหื
เป็นไง
อืม
ปลาช่อนสวยๆนะครับตัวใหญ่ๆนะคะ
อืม
ผักแก้มหน่อย เป็นไงรสชาติ
อร่อยมาก
เยี่ยม
อืม
อ่า
อืม
ชื่นใจ
ของอร่อยอยู่ข้างบ้านตาชัยเนี่ยพี่น้อง
มากันได้นะคะ
อืมขนมคุ้มเกล้าลาดกระบัง
จิ้มจุ่มยักษ์
อืม
สาขาลาดกระบัง โอเค Happy birthday to you Happy birthday to you
วันเกิดตาวันนี้หลานเป่าเค้กให้
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อ่ะเป่าลูกเป่าเป่า
ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงเอาช่วยเป่า โอเค
ปิดคลิปเลยนะครับ
bye bye ไปย่า
แค่นี้ bye bye วันเกิดตาใจ
bye bye ก่อน
หกสิบหกแล้วพี่น้องไปซื้อหวย
ว้าว
<laughs>